สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลาในไต้หวัน 3 ทุ่มหน่อยๆแล้วครับ <laughs> กินอะโวคาโดพี่น้อง ว่ากินข้าวมาแล้ว แต่ว่าสิกินอะโวคาโดตอนแลง วันละเสี่ยงตอนแลง มันอร่อย ประโยชน์ดีนะครับเนี่ย มีประโยชน์หลาย แลงนี่ก็บ่มีหยังบ่มีอิหยังหลายครับพี่น้อง มาให้กำลังใจพี่น้องซื่อๆก่อนนอน ตอนนี้ เวลาบ้านเราก็ประมาณ 2 ทุ่มห่างกันชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ยังบ่พากันนอนดอกมั้ง แต่ว่าบางคนก็นอนไวๆเด้เนาะพี่น้อง <laughs> ซื้อกินเด้อพี่น้องแซ่บๆมีประโยชน์พร้อม ผู้ใดบ่กินข้าวแลงกินอันนี้ก็ได้เนี่ย กินอันนี้ลูกหนึ่งก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง อิ่ม มีประโยชน์พร้อม เฮ็ดไปโลดครับพี่น้องคลิปน่ะ คลิปยาวคลิปสั้นเฮ็ดลงไปครับ เดี๋ยวอิหยังก็มีดีๆเข้ามา อย่าทำผิดกฎก็พอพี่น้อง มีคลิปมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ลงไปครับผม ขยันลงอดทนสม่ำเสมอครับผม มาให้กำลังใจกันซุมื้อนี้บ่มีเวลาไปตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่บ่มีเวลาไปยุ่งไปหยังกับไผดอกพี่น้องบ่มีเวลาไปสนใจผู้ใดดอก มีแต่เวลาเฮ็ดคลิป หาเงินให้เจ้าของ หาความสำเร็จให้เจ้าของบ่ได้ไปวุ่นวายกับผู้ใดบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ใดพี่น้อง อยู่แบบโลกของออนไลน์แบบนี้มีความสุขดี ผู้ใดคิดคือข้อยบ่แล้วอีกอย่างหนึ่ง การเป็นครีเอเตอร์เนี่ย สอนให้เรารู้จักใช้ชีวิต รู้จักคำนวณคำพูดของตัวเอง รู้จักคำนวณ คำนวณในชีวิตว่าต้องทำอะไรบ้าง คือ พูดง่ายๆ คือ ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอะไรมันมากมาย คนอื่นจะมายุ่งเรื่องของเราก็ช่างเขา เราไม่ไปสนทางนั้น เรามาสนทางครีเอเตอร์ของเรา <laughs> แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องเป็นคือข้อยบ่ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง เราเป็นตัวของตัวเราเอง อยู่แบบครีเอเตอร์แบบสบายใจดีกว่า ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครด้วย วุ่นวายกับพี่น้องครีเอเตอร์นำกันนี่ล่ะ คุยกันนี่ล่ะ มันยังม่วน แม่นบ่พี่น้อง ไปคุยกับสังคมโลกนอก สังคมรอบนอกที่ไม่ใช่ครีเอเตอร์ บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกแย่ บางทีก็ทำให้เรารู้สึกดี แต่ส่วนมากจะแย่มากกว่านะผมว่า <laughs> ทางที่ดี มาปฏิสัมพันธ์กับครีเอเตอร์ด้วยกันดีที่สุดครับผม ใช่ไหม ผมว่าอย่างนี้เลย ยกให้สองโป้เลย มีไผคิดคือผมบ่ อ่ะ พี่น้อง ดึกแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนนอน แล้วก็พรุ่งนี้ผมจะตื่นแต่เช้ามาคุยกับพี่น้องใหม่ ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีนะครับเด้อ จั่งใดก็ถูกใจกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ <laughs> โอเคครับพี่น้อง บ่ได้บังคับกัน บ่ได้บังคับกันครับผม ชอบก็กด ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ผ่าน แค่นั้นครับผม แต่เป็นครีเอเตอร์ด้วยกันก็รักกันครับผม บ๊ายบาย